สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุมสุข มื้อนี้มากับช่องแม่น้องม้อนนำ นี่พาพี่น้องไปปูกหมากฮุ่งเนาะ ไปปลูกกันเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อากาศมันสิครึ้มๆ เนาะ ก็เลยดึงเบี้ยบักฮุ่งมาปลูก อันนี้เป็นรอบที่ 3 เนาะที่ปลูก สิยังอีกบ่หรือว่าแนวใด รอบที่ 3 เอ้า ข้าวคือเป็นจั่งซี้ คือเหลืองแท้บาดนี้
อ้าว มันคือจมน้ำเหรอ
ฮะ
คือจมน้ำ
ข้าวคือเหลืองแท้
ข้าวจมน้ำ
โอ้ย เหลืองเออเห่อข้าวก็ได้ อ้าว พอมันเกาะในใส่ เกาะอีพีบ่ เอาเข้าไป อากาศก็เหมาะอยู่ในการ เหมาะในการปลูกเนาะ เขาเจ้าดำไฮ่ดำนา ฝนตกใหม่พากันดำแซวๆ เนาะ บางเรื่องนี่ท่าน้ำ ท่าน้ำ บัดนี้น้ำบ่อึดบ่อยาก อาเสียม
ปลูกตรงนี้เลย
โอ้ หญ้าหลายบาดนี้
ครับหญ้า
เบิ่ง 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 จะปลูกข้างใดบาดนี้ ปลูกข้างทางพุ้นหรือข้างทางพี้ ปลูกข้างทางพุ้นเนาะ
ซ้ำเนาะ เฮากะสิมาปลูกบักฮุ่งกันเลยนะพี่น้อง นี่ ทางพุ้นเนาะ เพิ่นกะดำไฮ่ดำนา ฝนตกลงมาเนาะ พอมีน้ำดำเนาะ ไปกันเลยนะพี่น้อง
ที่ 3 แล้ว บ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยปลูกตามธรรมชาติ เกิดก็เกิด บ่เกิดก็บ่เกิด
ไปต่อกันเลย เฮาก็สิหาเลาะเบิ่งหมากแตงก่อนเนาะ ว่าสิมีหมากแตงอยู่ ประมาณนี้บ่ หญ้าก็เกิดนะพี่น้อง ไปต่อเลยนะพี่น้อง ต้นกล้ากะเหลืองๆนะพี่น้อง เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำท่วมแล้วแม่เอ้ย บ่แม่นปลามีบ่นะ เดี๋ยวเฮาสิเลาะเบิ่งหมากแตงจักหน่อย ย่านมันเกิดอยู่ มันมีอยู่บ่เนาะ มีอยู่ บ่เห็นหมากแตงซ้ำ พักขึ้นจากดำนา
ตามมีตามเกิด ยังก็ได้กิน บ่ยังก็บ่ได้กิน
ถ้าอยากลองปลูกบ้าง
มาปลูกจะว่าเป็นหมากว่าจักมา
บ่แซ่บปลูกก็เป็นหมาก ปลูกตรงนี้เลยเนาะพี่น้อง ลมแฮงเนาะ เครือหมากแตง แต่บ่เห็นวี่แววของหมากแตงเลย กำลังปลูกเนาะพี่น้อง น่าสิปลูกตรงนี้เนาะ นี่ปลูกตรงนี้ หมากแตงมีแต่เครือบ่ออกหมากซ้ำ บ่เห็นหมาก ไปต่อกันเลย ฝั่งโน้นเพิ่นก็สิดำนาคือกันเนาะ เดี๋ยวก็ไปปลูกฝั่งนั้นนำ เครือหมากแตงอยู่ไหนเนาะ ປູກຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ປ່ຽນຄົນປູກເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ຜູ້ໃດຊິເປັນໝາກ. ເລື່ອງນີ້ແມ່ປູກ ບັດນີ້ໃຫ້ລູກປູກ. ຂອງໃຜຊິເປັນໝາກ? ໂອ້ຍ ເຂົ້າກໍບໍ່ງາມແທ້ໆ. ງາມມາແຍ່ບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ ຫວ່ານປຸຍແຕ່ພຸ້ນເນາະ ພຸ້ນ ແຕ່ພຸ້ນແດງແດງ ຂ້າງທາງນີ້ແດງແດງ ມີນ້ຳຢູ່ ເພາະວ່າແດງ. ພໍ
ໄປຕໍ່ເລີຍຄ່ະ
ໄປຕໍ່.
ຫ່າງຈາກປະມານ
ບັນຍາກາດໄຮ່ກໍເລີຍພາກັນມາປູກກອກບັກຫຸ່ງ ລອບທີສາມເນາະ ລອບນີ້ ເພິ່ນດຳໄຮ່ດຳນາ ຝົນຕົກ ພັກໄປດົນເຕີບເນາະ ຝົນຕົກມາກັນດຳ 2 4 6 8 10 ຫຼายคนดำເດ້. ຄັນຫຼາຍຄົນດຳກໍໄຄແດ່ ຄາວດຽວເບິດໄຮ່ ຄາວດຽວເບິດໄຮ່. ປູກໄວ້ ຍັງກະຍັງ ບໍ່ຍັງກະຢ່າ <laughs> ປູກບໍ່ມີຝຸ່ນ ປູກໄປໂລດ. ປູກໄປ ປູກໄປ. ຫັ້ນແລ້ວ ປູກຍາມມັນ ຍາມມັນໃກ້ຫົວເລີຍຕິ. ຈັບຫຼາຍຄົນນະ. ຫຼายคนแท้เนาะ ดำทางนั้นเนาะ บรรยากาศดีดี บ่แดด น้ำมันก็หลาย คนมันก็ดำคือกันนะ ข้างล้อมแถว เครื่องนี้ก็ดำ ປູກແລ້ວເນາະຕອນນີ້ ຢ່າລົງໄປ ຢ່າລົງໄປ. ຂ້າງທາງນີ້ເພິ່ນກໍດຳນາໄດ໋ ຫຼາຍຄົນເອົາເລີຍ. ເປັງນ້ຳລົງຫັ້ນ ທົ່ວນ້ຳຫຼາຍ ເປັນຕາມ່ວນໄດ໋ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຄົນດຳ ຈະມາດຳຮັບຈ້າງໄປຈ້ະ 2 8 10 12 24 ໂອ້ຍ ຫຼາຍຄົນດຳ ດຳເປັນຕາມ່ວນ ເປັນຕາມ່ວນເດ້ ຫຼາຍคนดำ. ໂອ້ เป็นหมากอยู่บ่แถวนี้ มีแต่เครือบักแตงกะ แตงกะมือตีเขือแต่เขือ บ่มีหมาก ทางทะเลเพิ่นก็ดำคือกันเนาะ เอาคือไทยไว้หลายแต่สิดำเบิดบ่นะ ไทยไว้หลาย เขาก็ไทยไว้หลายแท้ เออ ข้าวเฮาคือขี้หลายแท้บ่ว่าสิได้กินอยู่บ่เด้
จะคือก็ดำเอา
<laughs> เพราะว่าแดงอะเรียนรอทางนี้
ดำเอามัน
ขนาดมีทางน้ำแล้วยังดำยังแดง เสียงลมพัดวีวีเด้อรบกวน แดงอะไรบางเนี่ยนะแดงแดงนะ ฮะ มองลงน้ำแล้วยังบ่งาม วานฟูวานวันปุ๋ยแล้วเนาะ เนี่ยนะ ได้พอสอบอยู่บ่ ได้พอสอบอยู่บ่ อ้าว
ก่อนที่จะคลิปนี้และ subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เด้อค่ะ
ลมแห้งเลย
ฝากใจบ๊ายบาย